เพื่อนๆครับหลายๆคน นะครับว่าเซสชั่นหมดอายุ นั้นเกิดจากอะไรนะครับก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆเปิดขึ้นมาแล้วเจอแบบนี้นะครับไม่ว่าสถานการณ์ใน ก่อนอื่นอย่าเพิ่งกดตกลงนะครับเพื่อนๆ อย่าเพิ่งกดตกลงนะครับมีวิธีขั้นตอนวิธีแก้ไข นะครับไม่งั้นเราจะพอเรากดตกลงไปปุ๊บเนี่ย ระบบก็จะให้เราเข้า user รหัสใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็แปลว่าอาจจะเป็นเซสชั่นหมดอายุ นะครับคือเป็น15วันหรือ7วันเนี่ย นั่นก็คือเกิดจากเราไปติดตามเพื่อนเยอะเกินไปนะครับหรือกิจกรรมใน Facebook เนี่ยในแอปต่างๆเนี่ยเราทำเยอะเกินไปเรามีข้อความต่างๆประมาณนี้นะครับก่อนอื่นนั้นเราออกจากหน้านี้ก่อนนะครับเราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าในโทรศัพท์เราก็เลื่อนหานะครับ คำว่าแอปพลิเคชันนะครับเห็นไหมครับก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนหา แอป Facebook นะครับเพื่อนๆ เราจะมาล้าง cache กันล้าง cache ในที่นี้หมายถึงว่าล้างกิจกรรมต่างๆเห็นไหมครับ Facebook นะ กดเข้าไปก็เลื่อนหาคำว่า ข้อมูลในมือถือ นะครับ พื้นที่จัดเก็บ นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เห็นไหมครับ นั่นก็คือเนี่ยครับแอปต่างๆที่เราโหลดมาเราทำกิจกรรมต่างๆเห็น cache ไหมครับเราก็ล้าง cache ออกไป นะครับพอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับมันก็จะหาย แต่ถ้าเรากดตกลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าให้เข้า user ใหม่แต่นี่ถ้าเราล้าง cache เสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับมันก็เหมือนกับว่าเราล้างกิจกรรมเราล้างขยะที่เราทำใน Messenger บ้างคุยนู่นนะครับหรือทักแชทหรือโพสต์ต่างๆเราทำกิจกรรมเนี่ย นะครับมันก็จะหายไป นั่นแหละครับเพื่อนๆเราก็ไม่ต้องเข้าระบบใหม่อันนี้คือ วิธีโดยหลักของ Facebook นะครับมันเป็นไฟล์จัดเก็บขยะเห็นไหมครับเราก็กลับมาหน้าที่ หน้าโทรศัพท์หน้าจอ นะครับเราก็กดปัดทิ้งนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับไม่ต้องกดตกลงนะกดปัดทิ้ง พอกดปัดทิ้งก็เข้ามาที่หน้าเหมือนเดิม เห็นไหมครับเราก็ไม่ต้องเข้ารหัสใหม่ เราก็เล่นได้ปกติ